ได้6แอมป์นะครับ6 7แอมป์นะครับโหขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะครับ8แอมป์นะครับ แดดมาก็ได้8แอมป์นะครับผมเนาะ นี่นะครับ8แอมป์นะครับช็อตกระแสแล้วนะครับได้9แอมป์10แอมป์11 12โอ้13แอมป์นะครับสูงสุด12แอมป์นะครับ13ถ้าแดดออกดีๆจัดๆเลยนะครับผมได้14เลย โอ้14แอมป์นะครับผม14แอมป์เลยสูงสุดแล้วนี่ น่าจะได้ถึง สวัสดีครับผมตาหนุ่มโซลาเซลล์มาอีกแล้วนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับได้แผงใหม่มีอีก2แผงนะครับนี่นะครับ bluesun solar นะครับผมเนาะ นะครับได้มา2แผงนะตัวนี้นะครับก็ ราคาก็เกือบหมื่นนะครับ2แผงนี้นะครับผม เป็น โมโนนะครับ444เซลล์นะครับผมตัวนี้นะ เป็น455วัตต์นะครับผม VMP ก็ 41.1 โวลต์นะครับ LMP ก็ 11.08 แอมป์นะครับ VOC ก็ 49.8 นะครับ ISC ก็ 11.61 แอมป์นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเขาเคลมว่านะครับไฟออก 90% เนี่ย15 ปีนะครับแล้วก็25 ปีเนี่ยไฟก็ยังจะออกอยู่ 80% นะครับของตัวนี้นะ ก็ในมาตรฐานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะ นี่นะครับของมันเพิ่งมาถึงนานแล้วล่ะครับผมมาถึงนานแล้วนะครับ ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับผมไม่มีเวลาแกะนะครับเพิ่งวันหยุดแล้วก็แดดดีนะครับวันนี้ก็เลย เดี๋ยวจะมาแกะกันนะครับ2แผงนะอยู่ข้างในนี้นะครับผมอาจจะหลุดลุ่ยไปหน่อยนะครับผมเพราะว่านานแล้วนะครับ2อาทิตย์นะครับไม่ได้แกะเลย นะครับเป็นโมโน114เซลล์นะครับผมตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างจากตัวพวก half cell ที่เป็น half cell ยังไงนะผมก็ไม่ทราบนะครับว่า144เซลล์นี่มันคืออะไรนะครับผมเนาะ นะครับการันตีว่าแผงตัวนี้นะครับไฟออกดีนะเขาบอกอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับซื้อมาจาก Shopee นะตัวนี้นะครับ2แผง นะครับตกแผ่น 4,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับผม ยาวใช้ได้นะครับสูงเลยนะครับผมเนาะ นะครับมันจะมีไซส์นะไซส์นี่นะครับประมาณนี้นะไซส์2,000ก็2เมตรนะครับ2เมตร2เมตรคูณเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็หนา35มิลนะตัวนี้นะครับ น่าจะความสูงใน2เมตร2เมตร94เซนนะครับแล้วก็กว้างนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็น เมตร38เซนนะครับหนาก็38มิลนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับผม ยี่ห้อเหมือนกับที่ผมคุยไว้หรือเปล่านี่นะครับแมมเพจนะครับเหมือนกันนะครับ Blue Solar นะครับ Solar Home นะครับ144เซลล์นะครับเป๊ะนะครับผมเนาะ เป็นโมโน half cell นะครับผม half cell นะ วันนี้ก็ท้องฟ้าปิดอีกแล้วนะครับผมฝนก็จะมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า มันจะได้แรงดันแล้วก็กระแสเท่าไหร่นะครับผมได้มาใหม่อีกแล้วนะครับหมดเงินไปอีก เกือบหมื่นนะครับผมเนาะ ไม่เป็นไรครับผม จะมาดันไฮโวลต์นะครับเนาะ นะครับแล้วก็แผงเร็วๆนี้นะครับจะไปเอาอีกนะเป็นแผงมือสองนะครับเนาะ แผงมือสองนะครับที่มัน กระจกมันร้าวนะครับพอดีว่า ผมเจอใน Facebook นะครับก็ยังไม่มีเวลาไปเอาเลยนะมันติดที่เงินนะครับผมเงินยังไม่มีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวกำลังแกะอยู่นะ เดี๋ยวกำลังแกะนะครับผมนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับไปดูบนเพจเลย Blue Solar นะครับผมเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับผมมีบาร์โค้ดเรียบร้อยนะ งานโอเคนะครับเรียบร้อยดีนะครับผมเนาะ ก็แผ่นก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะลองเอามาดัน ไฮโวลต์ดูนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแกะออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับแผ่นใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ไม่มีแตกเสียหายนะครับผมขนส่งค่อนข้าง safe ให้เรามากๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ ทางร้านเขาแพ็คมาดีมากๆเลยนะครับผมเนาะมีกระดาษมี bubble รองแล้วก็ซีลอย่างดีนะครับ2แผ่นนะครับ ก็นี่นะครับ เป็น half cell นะ นี่นะครับ2แผ่น เดี๋ยวผมกลัวว่าเดี๋ยวลมมาแล้วมันจะพัดนะครับเดี๋ยว ลองวัดดูแล้วกันอันนี้คือวัด หลังพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์อยู่นี่นะครับ พระอาทิตย์อยู่นี่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออก แรงดันที่เท่าไหร่นะมันไม่ตรงกับทิศทางของพระอาทิตย์นะเพราะว่ามันแผงใหญ่นะครับ ผมยังไม่ได้เอาขึ้น หรือจะเอาขึ้นหลังคาวัดให้เพื่อนดูเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาขึ้นหลังคาดีกว่านะครับเดี๋ยวจะวัดให้เพื่อนดูนะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับผมเนาะ ครับเดี๋ยวติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเอาขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้วนะ2แผ่นนะครับผมเนาะ นี่นะครับ bluesun Solar นะครับผม Solar Home นะ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนนี้นะครับแดดไม่มีเลยนะครับได้อยู่นะครับ45นะ 45.0304 โอ้โห45 โวลต์นะ นี่นะครับผมนี่นะ 45.06 นะครับโอ้โห ได้อยู่ครับได้อยู่45 โวลต์นะ นี่นะครับผม 45.09 นะแดดไม่แรงนะครับอันนี้คือแดดไม่แรงนะได้อยู่45นะครับผม เนาะ เดี๋ยวช็อตกระแสดูนะครับผม ช็อตได้ไม่นานนะครับผม ได้กี่แอมป์เอ่ย ได้6แอมป์นะครับ6 7แอมป์นะครับผมขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับ8แอมป์นะครับ แดดมาก็ได้8แอมป์นะครับผมเนาะ นี่นะครับ8แอมป์นะครับช็อตกระแสแล้วนะครับได้9แอมป์10แอมป์11 12โอ้13แอมป์นะครับสูงสุด12แอมป์นะครับ13ถ้าแดดออกดีๆจัดๆเลยนะครับผมได้14เลย โอ้14แอมป์นะครับผม14แอมป์เลยสูงสุดแล้วนี่ น่าจะได้ถึง15นะครับแดดไม่จัดเท่าไหร่ นะครับผม โอ้ยตกใจเลยนะครับผม เมื่อกี้แผงเมื่อกี้นี้นะครับผม ได้อยู่45โวลต์นะครับ45 40ถึง47โวลต์นะแอมป์ก็สูงสุด14แอมป์นะครับผมถ้าแดดออกดีๆนะครับเดี๋ยวมาลองอีกแผ่นหนึ่งครับผมนะโอ้ผมประทับใจมากเลยนะ กับ144เซลล์เนี่ยนะครับโอ้โหออกแรงนะ ออกแรงมากเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับแผ่นนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะแผ่นนี้นะ เท่าไหร่โอ้44.6นะครับตอนนี้คือแดดหุบแล้วนะ 44.65 นะครับประมาณนี้นะครับผมได้อยู่นะครับผม 44.6 นะครับผมเนาะใกล้เคียงกันนะครับตอนนี้คือแดด ไม่มีนะตอนนี้คือแดดไม่มีไม่เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวลองช็อตกระแสดูครับผมเนาะ ครับตัวนี้นะครับ Blue Sun นะครับ bluesun solar ตัวนี้นะครับผม144เซลล์นะ ถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวมาช็อตกระแสกันนะครับผม นี่นะคีบ ได้อยู่4แอมป์นะครับตัวนี้นะครับแดดหุบนะ ตัวนี้คือแดดหุบนะครับผมได้อยู่4แอมป์นะครับไม่มีแดดเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูแดดก่อนนะครับผม ไม่เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับแดดออกเยอะเลยนี่นะครับ พระอาทิตย์ใจเมฆบังหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่4แอมป์นะนี่นะครับผม ถ้าแดดออกจัดๆนี่โอ้โห14 15แอมป์นี่ได้นะครับผมตัวนี้เลย นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวช็อตนานไม่ได้นะเดี๋ยวกระแสเดี๋ยว แผงมีปัญหานะครับผมเนาะ ฝากเพื่อนนะครับผมถ้าสนใจ แผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อนี้นะครับ นะยี่ห้อนี้นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมเนาะ นะครับผมซื้อมาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับตัวนี้นะครับผมเกือบหมื่นนะครับ2แผงนี้นะ แต่ก็โอเคนะครับเป็นที่น่าพอใจนะตัวนี้นะครับ ถูกใจผมเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะมา ทำเป็นดันไฮโวลต์นะตัวนี้นะครับเนาะจะทำเป็นระบบผสมไฟนะครับผมฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมรอตอบคำถามทุกท่านอยู่นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ